ใครมีคำถามนะเชิญถาม
คำถามจากคุณทีมทีมนะคะขอโอกาสครูบาครับการที่เราเห็นความพอใจไม่พอใจนั้นถ้าเราเห็นว่ามันไม่พอใจเราควรกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกใช่ไหมครับและการที่เราเห็นว่ามันไม่พอใจไปเรื่อยๆมันจะหมดไปเองใช่ไหมครับ
การเรียนรู้มีหลายลักษณะ ลักษณะของผู้ที่ เปรียบประหนึ่งม้าอาชาใน เขาจะไม่ต้องไปหาเหตุผล เหมือนหลวงตาบอกไม่ต้องไปหาเหตุผล นะกลับมาลมเลยตัดมาที่ลมเลย นะแต่นั่นคือคุณสมบัติของม้าอาชาในหรือเรียกว่าผู้มีปัญญา ผู้มีความฉลาดมาก นะเขาจะสลัดทิ้งได้ง่ายๆด้วยอารมณ์นั้นแล้วกลับมาสู่ลมแต่พวกเราล่ะ มันม้าปิดตา ตาบอดได้พอปิดตาอีก มันต้องการเหตุผลมันถึงจะยอม นะพวกเราอะ ตัวครูบาเองก็เป็นเช่นนั้น ครูบาเองก็จัดอยู่เป็นม้าตาบอดและปิดตาด้วย ครูบาจึงอาศัยการเรียนรู้จากทุกข์คือทุกข์นี้เกิดขึ้นมาครูบาจะ อาศัย ว่ามันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร นะเพราะเขาเหรอไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะเขาไม่ถูกใจเรา ใช่ แล้วทำไมถึงไม่ถูกใจ อ๋อเพราะเราไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นใช่ ทำไมเราถึงไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเพราะเราเข้าใจว่าไม่ถูกต้องไม่ดี เอ้าแล้วเรายึดอะไรว่าเป็นดีอ๋อเรายึดลักษณะแบบนี้เรียกว่าดี เราก็จะเริ่มเห็นว่าเรามีสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นหรือมีมาตรฐานมีเครื่องวัดตัวเองอยู่ ยกตัวอย่าง ไม้เท้านี้ หากไม้เท้านี้เป็นไม้เท้าที่พอดีกับครูบา ที่เหมาะสมและเราเข้าใจว่าแบบนี้แหละดีสุดแล้วพอดีสุดแล้ว หากมีอันสั้นกว่านี้เราก็จะบอกว่าสั้นไป มีอันยาวกว่านี้บอกว่ายาวไป ยาวไปสั้นไปใหญ่ไปเล็กไป เพราะเราเอาไม้เท้าเนี่ยไปวัดคนอื่น ไปวัดกับไม้เท้าอื่น นะจนกว่าเราจะเจอไม้เท้าที่เหมือนกันเป๊ะเราจะบอกว่าใช่พอดี นี่คือเราความเห็นเราไปตัดสินทั้งหมดเอาความรู้ความรู้สึกความเข้าใจของเราไปตัดสินสิ่งอื่นทั้งหมด เอาความอยากของเราไปบังคับสิ่งอื่นไม่มีทางเป็นอิสระ ไม่มีเสรีภาพ ไม่มีสันติภาพ ตราบใดที่เราเข้าใจว่าอันนี้ไม้เท้าเราก็เป็นส่วนของไม้เท้าเรา ไม้เท้าอื่นอาจจะเล็กสำหรับเราแต่อาจจะเหมาะกับอีกคนอื่น ไม้เท้าอื่นอาจจะใหญ่กว่าเราใหญ่สำหรับเราแต่อาจจะเหมาะกับบุคคลอื่น เนี่ยเห็นไหม การเวลาสถานที่บุคคล มันเหมาะกับเขานั่นแหละไม่ได้เหมาะกับเรา ต้องเรียนรู้อาศัยเหตุที่มันเกิดขึ้นมา เรียนรู้ไปถึงสุดท้ายว่าเรานี่อ๋อ เราไปเสือก ด้วยตัณหาของเราเอง ยกตัวอย่างเช่น กลัวว่า มีความกลัวว่า พระเนี่ยจะไม่งดงาม กลัวว่า ชาวบ้านจะตำหนิ ก็เห็นคนมาฟ้องเยอะเหมือนกันนะว่า มีการเอาข้าวให้นกเนี่ย หมู่คณะพระหลายคนก็ไม่พอใจ เพราะว่าพระนี่เอาข้าวให้นกโยนให้นก ก็มีความกลัวว่า จะเป็นบาปมั่ง ผิดใจกับชาวบ้านมั่ง จะสารพัดอย่าง เราจะโทษสิ่งอื่นก่อน เห็นไหม แต่เราไม่เฝ้าดูใจตนเอง ครูบาจะยกตัวอย่างสมัยที่ครูบาอยู่ที่บ้านหนองแสงสร้อย และไปบิณฑบาตกับ ครูบานิ ครูบานินั่นเพิ่งบวชได้พรรษาแรกบวชมาใหม่ๆครูบานินี่เป็นคนบ้านหนองแสงสร้อย นะแล้วรู้จักชาวบ้านได้หมดรู้จักหมดอะ ตัวครูบาเองเป็นคนที่ชอบเอาข้าวให้หมาเพราะหมามันผอมมาก หมาขี้เลื้อนด้วย ขี้เลื้อนผอมมีแต่กระดูก เราเห็นเราก็สงสารนะแล้วก็เลยมันคงหิวมันมาขอเรามันวิ่งตามเรามานะแล้วก็เลยเอาข้าวให้มัน พอมันเคยให้มันก็ต้องให้ทุกวันมันจะมารอเอาข้าว พระวัดอื่นมันไม่เคยไปเลย พระวัดอื่นที่บิณฑบาตไปก่อนมันไม่เคยไปสนใจ แต่พอมาถึงตัวครูบาเองมันรู้มันจำได้ มันจะวิ่งเข้ามาหา เพื่อมาขอข้าวกิน แล้วก็ให้ข้าวมันไป นะทีนี้ครูบานี่ก็มีความกลัวว่า ชาวบ้าน จะมองไม่ดี ชาวบ้านจะตำหนิหรืออะไรนี่แหละ ครูบานี่ก็เลยบอกว่าครูบา อย่าเอาข้าวให้หมา ท่านก็บอกว่าอย่าให้เราเนี่ยเอาข้าวให้หมา เพราะว่ากลัวว่าชาวบ้านเขาเอาข้าวมาใส่ให้เราไปกินเนี่ยเราไปให้หมา เราก็เลยถาม โยมที่ใส่บาตร โยมยาย ครูบาเอาเข่าให้หมานี่ยายรู้สึกจังได โอ้ยครูบามีเมตตา ครูบามีความเมตตา ยายกับมักอยู่แล้วยายกับเห็นด้วยนะแล้ว มีคนแรก พอผ่านไปคนที่สองเราไปให้ตา ครูบาเอาเข่าให้หมานี่ตารู้สึกจังได โอ้เขาบ่อยากให้ครูบาเอาให้มันดอก มันมาถาเอามัน บ่อยากให้มันนะ อยากให้ครูบาไปสันหมดแล้ว เห็นไหมตากับยายให้ความเห็นไม่ตรงกันคนหนึ่งเห็นด้วยคนหนึ่งไม่อยากให้ ถ้าถาม10 คนก็เห็นไม่ตรงกันสักคนหรอกเอาดิ จะให้มันถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้แต่ความเป็นจริงคืออะไร ครูบาเอาข้าวให้หมา จบ เหมือนฝนที่มันตกมาจากฟ้าเนี่ยมันจะถูกใจทุกคนไหมถามหน่อยสิ ไปตกในงานเขากำลังขายของ ในเมืองอ่ะมันตกอยู่ในเมืองในกรุงเทพในงานอะไรเจดีเนี่ยที่เขากำลังตั้งขายเต็นท์ขายของกันอยู่เนี่ยแม่ค้าพ่อค้านี่ทุกข์ใจเลย เสียค่าเช่าบูธนี่ก็แพง เช่ามาไม่รู้กี่หมื่นกี่แสน ขายก็ไม่ได้ฝนตกทั้งวัน ทุกข์ไม่พอใจ แต่พอฝนเนี่ยไปตกที่ทุ่งนาไปตกที่ป่าเขาไปตกที่เขาต้องการน้ำ โอ้ยดี นะ ยกมือใส่หัวเลยว่าดีครับ ต่อให้มันตกลงพร้อมกันที่เดียวกันคนสองคนอยู่ด้วยกันมันก็มีความเห็นต่างกันอะไรนี่คือความเห็นของคน ครูบาไม่สนใจหรอกครูบาเป็นเหมือนฝน เพราะอะไรเพราะความจริงคือครูบาเอาข้าวให้หมา ส่วนความเห็นของคนนั้นนั่นเป็นเรื่องของบุคคลเขา เข้าใจไหมนั่นเป็นเรื่องของเขา เนี่ย ความจริงเราเอาข้าวให้หมาแค่นั้นเอง เนี่ยถ้ามันไม่กินเราก็ไม่ให้หรอก เนี่ยเอาให้มันแล้วมันไม่กินเนี่ยเราจะไม่ให้มันอีก อันนี้ข้าวเปล่าๆมันยังกินนะมันหิวขนาดไหนหมาดูดิเห็นไหม เราก็ไม่ได้ให้ด้วย ว่าให้แบบโง่ๆนะ เราก็ให้เพราะมันสมควรให้ ให้แล้วมันก็กินมันเป็นประโยชน์ด้วยเห็นไหมข้าวเราก็เต็มบาตรอยู่ เนี่ยฉันก็ไม่หมดอยู่แล้ว นั่นแหละคือความเป็นจริงแต่ความเห็นของคนน่ะนะ แต่เนี่ยได้อาศัยสิ่งเหล่านี้เรียนรู้ไหม ได้อาศัยสิ่งเหล่านี้เรียนรู้เป็นประสบการณ์ นะถ้าเราเฝ้ามองเราจะเห็นเลยว่าอ๋อ ความเห็นของคนมากมายมหาศาล บางคนก็เห็นถูกบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็เห็นไม่เห็นด้วย อะไรล่ะที่คือความจริงอ่ะ เป็นความจริงของแต่ละคนไงเพราะอะไรเพราะทัศนคติหรือความเห็นเราเนี่ย นำพาชีวิตเรา ความคิดเราเนี่ยเป็นเครื่องนำพาชีวิตเรา สุขทุกข์ก็เพราะความเห็นเรานี่แหละทิฏฐิความเห็นนี่แหละ พาไปสุขไปทุกข์ บุคคลใดพ้นออกจากคลองแห่งความเห็นทั้งปวง บุคคลนั้นเป็นอิสระ ไม่คิด เข้าใจยังไม่คิด เป็นอิสระ ไม่ใช่ <laughs> อย่าเข้าใจคำว่าคิดผิดนะ คิดปรุงแต่ง กับคิด ในใจ บวกลบคูณหาร คิดถึงสิ่งนั้นคิดถึงสิ่งนี้ที่เป็นประโยชน์ กับคิดปรุงแต่งคนละอย่างกันนะ คนละอย่างนะ คิดนอกเหนือจากสิ่งที่สัมผัสสัมพันธ์อยู่ นั่นเรียกว่าคิดปรุงแต่งคือคิดไปในอนาคตคิดไปในอดีตนั่นคือคิดปรุงแต่งเพราะมีอำนาจแห่งอารมณ์มือความกลัวบีบคั้นให้มันคิด กลัวว่าพรุ่งนี้จะตื่นไม่ทันน่ะมันถึงคิด มีความกลัว คิดว่า เขาจะเห็นเราไม่ดีเนี่ย นั่นแหละความกลัว คิดถึงอดีตโดยที่ไม่มีอารมณ์บีบคั้นไม่มีกิเลสบีบคั้น นั่นไม่ปรุงแต่ง เรียกว่าคิดระลึก เรียกว่าระลึก ก็เป็นความคิดเหมือนกัน แต่ไม่มีอำนาจแห่งกิเลสอยู่ในนั้น ไม่ใช่ไม่คิดอะไรเลย เข้าใจความคิดเสียใหม่ ความจำที่มันผุดขึ้นมาแล้วเราคิดเพื่อใช้การใช้งานเป็นผู้ใช้ความคิด คนละอย่างกับคิดปรุงแต่งนะ คิดปรุงแต่งนี่คือจะมีความกลัว มีความอยากเข้ามายุ่ง ความคิดใดที่ถูกผลักดันด้วยตัณหา นั่นเรียกว่าความคิดปรุงแต่ง ความคิดใดที่ถูกอำนาจแห่งอารมณ์ครอบงำนั่นคือความคิดปรุงแต่งเรียกว่าสังขาร คิดนึกคนละอย่าง ต้องเข้าใจความคิดให้มันถูก
ขอโอกาสครับ ครูบาฉ่ายครับ อยากบวชแต่ แม่ห่วงไม่อยากให้ไป เราสามารถตัดสินใจเองได้ไหมครับ
ตัวครูบาเองก็อยากบวช แต่เรารู้ว่า ทางครอบครัวยังไม่พร้อม ถึงเขาจะไม่ห้ามแต่เราก็รู้ว่าเขายังไม่พร้อม แต่เขาไม่ได้ห้ามนะ แต่เขายังไม่พร้อมเราก็รู้อันนี้เรารู้เลย เราก็ใช้เวลาอีกเป็นปีนะ ใช้เวลาอยู่อีกเป็นปีเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เขารู้ว่าเรานี่มั่นคงในสายนี้แน่นอนในหนทางนี้แน่นอน ถ้าพ่อแม่หรือครอบครัวไม่อนุญาต ก็อย่ามา มันอยากบวชอย่าให้มันบวช เพราะเราบวชด้วยตัณหาด้วยความอยากที่มากเวลามันผิดจากความปรารถนา มันก็จะเหวี่ยงกลับไปอย่างเร็วเหมือนกันวันหนึ่งที่เราโยนลูกตุ้มอ่ะยิ่งเราโยนเหวี่ยงแรงมากเท่าไหร่มันจะดีดกลับมาแรงเหมือนกัน นะเพราะเราบวชด้วยความปรารถนาด้วยความหวังด้วยความอยาก นะครูบาเห็นมาหลายคนมากนะ เพราะอะไรพอบวชมาเนี่ยคิดว่าบวชมาแล้วจะมีความสุข บวชมาแล้วจะไม่มีทุกข์ บวชมาแล้วจะ บรรลุนั่นบรรลุนี่ได้นั่นได้นี่พอมาแล้วอ้าวอะไรวะไอสิ่งที่อยากได้ไม่มีสักอย่างเลย มันเหวี่ยงกลับคืนไปหมดเลยนะ มันไม่ธรรมดานะ ถึงบอกว่ามันอยากบวชอย่าให้มันบวช หากจะบวชจงเห็นประโยชน์แห่งการเป็นนักบวชเท่านั้น ว่าการเป็นเพศของนักบวชเนี่ย นะย่อมมีประโยชน์ให้เราได้เรียนรู้ตนเองมากขึ้น แต่ต้อง อย่าทิ้งพ่อทิ้งแม่นะพาพ่อแม่ด้วย อย่าผลักพ่อแม่ออกห่างวัด เพราะลูกอยู่วัด จงฉลาดนะทำให้พ่อแม่ ยอม ให้ลูกมา มันบวชไม่ได้นะถ้าพ่อแม่ไม่ยอม
คำถามจากคุณตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะเวลาทำสิ่งดีๆหรือเห็นคนทำบุญไม่ปลื้มเหมือนเดิมเหมือนจิตเสื่อมจิตจะเป็นบุญไหมเจ้าคะ
ตัวครูบาเอง เมื่อก่อนนี่ก็ชอบทานชอบทุกอย่างทำบุญทำทานตลอดเมื่อมีโอกาส รู้สึกปลื้มใจ เวลาได้ไปทำบุญทำทานปลื้มปิติใจ เห็นคนอื่นทำความดีก็ปลื้มใจ มีความปลื้มใจคือดีใจ ยินดีใจ ไม่รู้สึก ทุกข์ใจกับสิ่งนั้น แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งมันก็เฉย ก็เกิดคำถามนี้เหมือนกันนะ จนมาถามครูอาจารย์ตะวันว่าครูอาจารย์ครับตอนนี้ผมไม่รู้สึกปลื้มใจ ในการสละของผมอีก ในการทานการให้ ผมไม่รู้สึกว่ามีอารมณ์ปลื้มใจสุขใจเหมือนเมื่อก่อน หรือว่าใจผมหยาบเกินไป แล้วก็สงสัยตัวนี้เหมือนกัน แต่ครูอาจารย์ท่านก็ให้คำตอบว่า มันอิ่ม พูดง่ายๆแค่นี้แหละมันอิ่ม แล้วก็ จริง เราอิ่มกับสิ่งที่เราทำแล้ว ทีนี้มันแสวงหา สมบัติอันเลิศขึ้นไปคือภาวนา มันอิ่มกับการทานแล้วทีนี้มันจะเหลือภาวนา ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยภาวนาได้ทานนะเนี่ย นะฟังเทศน์แล้วก็ทานฟังเทศน์แล้วก็ทาน นะปีนึงจะนั่งสมาธิสักครั้งนึงนี่นะ <laughs> ฟังแต่เทศน์แล้วก็ทานทำบุญทำบุญไม่เคยขาดทำทานไม่เคยขาดเมื่อมีโอกาสทำตลอดเลย ขอแค่ได้ยินข่าว นะแม้แต่อยู่ในโซเชียลอย่างเงี้ย เห็นพระท่านกำลังบิณฑบาตท่านมีโอนพระอาจารย์สุชาติทำบุญกับท่านทุกวันเมื่อก่อน นะไม่เคยขาดนะ มันอิ่มนะ
คำถามจากคุณปรมัตถานะคะครูบาคะหนูปล่อยวางจากปัญหาที่ผ่านมาไม่ได้บ่อยครั้งที่นึกถึงและตกล่องความคิดเดิมๆบั่นทอนทั้งตัวเองและคนใกล้ชิดควรจะรับมือความรู้สึกนี้อย่างไงคะ
เราคิดว่าเราทุกข์ที่สุดในโลกใบนี้เนี่ย เคยไปดูคนที่นอนอยู่ข้างถังขยะ คนที่เขา แก่ชรางำเหงือกแต่ต้องเข็นรถหรือแบกหามตะกร้าออกไปหากิน นะคนที่ป่วยแทบตายแต่ต้องออกไปทำงานมาเลี้ยงลูก คนที่นอนพะงาบพะงาบอยู่โรงพยาบาล คนที่แขนขาดขาขาดหูหนวกตาบอดพิกลพิการ คนที่มีลูก ที่เป็นอัลไซเมอร์มีลูกที่เป็นพิการ คอยทุบตีตัวเองอยู่ตลอดเวลา คนที่มีปัญหาครอบครัวลุมเล้า เราคิดว่าเราทุกข์ทั้งโลกมีแค่เรานี่เหรอ ไปดูคนอื่นด้วยนะ ลองไปบ้านเด็กกำพร้าดินะซื้อขนมขนมไป นะซื้อขนมขนม ไปบ้านเด็กกำพร้านะลองไปโรงพยาบาลดูสิ ซื้อข้าวกงข้าวกล่องไป นะไม่ต้องเยอะหรอกนะ10-20 กล่องไปแจก พยาบาลแจกหมอแจกคนไข้ดูดิ นะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเราจะได้อะไรมากมาย นะไปบ้านเด็กกำพร้ามั่งนะไปบ้านคนชรามั่ง ไปดูขอทานมั่ง เชื่อเถอะนะ ถ้าเราออกไปดูสิ่งนั้นนะไอ้ความทุกข์เรานี่ มันจะรู้สึกดีขึ้น โอ้ นะ มันจะทำนี่เนี่ยโอ้ เรานี่โชคดีแล้ว ลองดูนะถ้าไม่เชื่อ
คำถามสุดท้ายจากคุณลูกชายใหญ่นะคะ เคยบวชทำผิดสังฆาทิเสสไม่ได้แก้ไขจนสึกออกมา ตัวนี้จะเป็นเครื่องกั้นการปฏิบัติเพื่อการบรรลุธรรมไหมครับ
ไม่หรอก ถ้าไม่ทำอีก ตั้งใจใหม่เริ่มใหม่ เอาใหม่เริ่มใหม่ ผู้เป็นป่าเป็นบัณฑิตเมื่อรู้ผิดจะไม่ทำซ้ำนะเรียกว่าผู้มีความกตัญญูต่อตนเอง คนโง่เขาเบาปัญญานะต่อให้รู้ผิดกูก็ทำซ้ำ กูไม่สน นะคือการทำลายตนเอง นะเราเป็นประเภทไหน อาศัยความผิดนั่นแหละจึงรู้ว่าสิ่งใดถูก นะอาศัยประสบการณ์นั่นแหละ นะที่จะไม่กลับไปหวนไปทำมันอีก พอรู้ว่าเป็นโทษ ไม่มีอะไรกั้นหรอกนะ ที่มันกั้นเพราะว่าเราไม่ลงมือทำเมื่อไรเราลงมือทำย่อมไม่กั้น นะ วันนี้ก็สมควรกับเวลานะเอาพอ